ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มาพบกับผมจานหนึ่งนะครับ กับ Enjoy Indy Channel นี้มีแต่สาระเรื่อยเปื่อยนะครับ อ่านะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ หมวกที่เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ซึ่ง อ่าตอนนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟคลาสสิกนะครับนะซึ่งหมวกที่เราได้มานะครับ ก็คือหมวกตัวนี้เลยครับนะ Love Rabbit Hood นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นหมวกที่เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมนะครับนะเพราะว่าเป็นหมวกที่เหมาะสำหรับ hunt สายนกนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็เป็น hunt สายนกนะครับอ่านะครับ คุณสมบัติพิเศษของหมวก Love Rabbit Hood นะครับ ตัวนี้ก็คือเมื่อโจมตีกายภาพนะครับ จะมีโอกาสที่จะติด skill กอเรียเลเวลสามนะครับ ซึ่ง skill กอเรียเลเวลสามเนี่ยนะครับ ก็คือจะเพิ่ม LUK นะครับ เพิ่มค่า LUK ไป สามสิบ หน่วยนะครับ แต่เลเวลสามนี่จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะนานระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น buff สั้นๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะครับ เวลาเราสวมใส่เนี่ยจะใส่ สาม ส่วนเลยทีเดียวครับ คือบนกลางแล้วก็ล่างครับ ก็คือส่วนหัวทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีรูนะหนึ่งรูนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้คุณสมบัติพิเศษนะครับ ผมก็ไปค้นที่เว็บ ดี วาย Pi นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ คุณสมบัติพิเศษอ่ะคุณสมบัติพิเศษนะครับ ก็คือมีโอกาสติดกอเรียนะครับ หากเลเวลเอ้ยหาก เอ จี เรา แปดสิบ ขึ้นไป ก็จะเพิ่มโอกาสขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอไปดูสคริปต์เนี่ย ก็คือเอ่อมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะหมายความว่าถ้าเกิดเรา เอ จี แปดสิบ ขึ้นไปน่าจะติด สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับนะ ซึ่งทีนี้เนี่ยผมก็จะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าเฮ้ยมันติดดีจริงหรือเปล่านะครับ สมกับที่ใส่ถึง สาม ส่วนเลยทีเดียวไหมนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยู่ที่แมปกัตเฮมนะครับ ซึ่งเพิ่งเปิดใหม่วันนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะครับนะตอนนี้ status ของผมนะครับ มี เอ จี อยู่ แปดสิบสอง นะครับ DEX สามสิบ และ LUK หกสิบ นะครับ อันนี้เป็นสายนกแบบผสมนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะกดตัวนี้เลยแล้วกันเพิ่ม เอ จี อีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ เอส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ อ่ะนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับนะกอเลีย จะติดดีไหมนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ โอกาสติด น่าจะประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ข้อมูลนะครับนะที่เราเปิดให้ดูจากเว็บ ดี วาย ไพ นะครับนะประมาณ สาม เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเงื่อนไข เอจิ เรา แปดสิบ ขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่ แปดสิบ ก็จะเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ก็ลองดูกันนะครับ ตัวนี้ เอส พี ดี ผม หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ นี่ติดละ นะครับ คงอยู่ประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ skill ถ้าติดปุ๊บนกเราจะออกดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเพิ่ม LUK ถึง สามสิบ หน่วยนะครับนะ สามสิบ หน่วยนี่เยอะมากนะครับ เยอะมาก นะติดนะครับ นะติดอีกนะครับ บทจะติดก็จะติดรัวนิดนึงนะครับนะ แต่ถ้าไม่ติดก็คือบางทีก็ไม่ติดนะครับ โอกาสประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะติดอีกนะครับ นะก็คือถ้าเกิดติดนะครับ กอเลียก็จะ อยู่ประมาณ ยี่สิบ วิครับ นะอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับความเร็วด้วยนะครับ นี่ติดอีกแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วในการโจมตีของเราด้วยครับ ถ้าเกิดความเร็วในการโจมตีเราเร็วนิดนึงนะครับ ก็มีโอกาสที่จะติดบ่อยขึ้น อ่ะติดอีกละ นะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ผมมองว่า โอกาสติดก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ค่อนข้างโอเคอยู่ นะครับ โอกาสติดก็ค่อนข้างดีครับ นะนะครับ ก็ ไปเรื่อยๆครับ นี่ติดอีกละนะครับ ติดอีกละ อ่านะครับ ซึ่งถ้าอ่าติดอีกแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราปาร์ตี้กับ คนอื่นนะครับ คนอื่นก็จะได้กอเลียด้วยนะครับ นะคุณลองนึกสภาพถ้าเกิดในปาร์ตี้มีหมวกอยู่ประมาณสามคนนะครับ สามสี่ คนมันจะติดสลับกันได้ดีแค่ไหนนะครับนะ อันนี้ก็ เป็นทริคเล็กๆนะครับนะที่แนะนำกัน นะครับ ถามว่าติดดีไหมนะครับก็ผมก็มองว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบ ติดตลอดเวลานะครับแต่ก็ติดเรื่อยๆครับนะ ติดเรื่อยๆแล้วก็ ค่อนข้างดีครับนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นหมวก แนะนำสำหรับฮันสายนกแล้วกันนะครับส่วน สายอาชีพอื่นนะครับที่ต้องการค่า critical นะครับก็ LUK สามสิบ ก็ได้คีเพิ่มอีกสิบหน่วยนะครับซึ่งถือว่าโอเคอยู่ในระดับ ค่อนข้างดีครับยิ่งสายที่มี Attack Speed สูงๆผมคิดว่าเป็นหมวกที่ค่อนข้าง น่าสนใจนะครับนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะเพื่อนๆคนไหน มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับนะวันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับ นะ ยังไงผมก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง Enjoy Indy ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เรามี live stream สดทุกวันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับนะจะได้ไม่พลาดคลิปสดๆของ ช่องเรานั่นเองนะครับวันนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอกล่าวคำว่า แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม